กับช่อง N U U K W W นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนเราเนาะ นี่นะคะ เพื่อนเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีสองคนเอง แต่อีนี่อีแก่ นี่เพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเรา อันนี้โรงเรียนม.ปลายนะคะ อันนี้ก็คือสระน้ำทุกคน สวยมาก ตอนต่อมาก็มาโรงอาหารตามมาตามมา ตอนต่อไปก็จุดรับสมัครนักเรียนนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จุดรับประทานอาหารนั่นเองนะทุกคน นี่ถ้ามีคนจะมาสมัครเราก็นั่งรอกันอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะไปใครพร้อมเรียนลงด้านล่างค่ะ ก็ลงมานะคะ อันนี้ก็คือหน้ากระดาน นี่ทุกคนหน้ากระดาน เพื่อนถามว่าให้เราเป็นครูหรือนักเรียน ตามใจ นี่ก็คือหน้ากระดานนะคะ อันนี้คือห้องห้อง ไอ ซี ยู เหมือน ไม่ห้องไฟเฉยๆให้เรานอนเหมือนเราเอ็กซเรย์อะไรสักอย่างนึงอะเฮ้ยอีนี่มันกวนตีนกูอะแป๊บนึงกวนตีนกวนปตีนอันนี้ก็คือห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นห้องเก็บของนะ ห้องเก็บของ นี่คือห้องห้องธรรมดานะคะ ไอ้อีนี่อีนี่หาเรื่อง อีนี่มึงหาเรื่อง กูถ่ายคลิปอยู่อีหาลากเฮ้ย ไม่อยากจะพูดคำหยาบนะทุกคน แต่เราเจอกับอีบ้าเออบ้าหมา นี่ก็คือห้องขังนั่นเองนะคะ เข้าไปเลยไปมึงอ่ะ เออ เข้าไปเลย เย้ ทีนี้มันออกได้มันรู้ตัว ที่ทุกคนอันนี้ห้องอันตรายนะ มันจะมี ยาพิษอะไรด้วยแต่มันมีห้องหนึ่งเป็นห้องทดลองนะทุกคน มันมีห้องอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องทดลองกันก่อนเลย เราไม่อันนี้ทันนะทุกคนก็เลยไม่ได้เขียนว่าว่านี่คือห้องทดลอง นี่ค่ะทุกคนห้องทดลองนะ ใครอยากทำได้ก็ ดูคลิปเราเป็นตัวอย่างแล้วก็หาเพื่อนมาช่วยสามคนนะคะทุกคน ถ้ามีเพื่อนเยอะก็ให้เพื่อนมาช่วยกันทั้งหมดเลยนะ นี่ก็คือสระน้ำ ยังไม่จบนะคะทุกคนมีคนมาอีก โอ้ my god ตรงนี้ คือเหมือน เป็นทางจะลงไปด้านล่างทุกคนมันจะเป็นบนไดเนาะ อุ้ยตก <coughs> แล้วก็มีตู้น้ำนะคะทุกคน อืม ตรงไปก็ที่เดิมนะ <coughs> อันนี้คือห้องอันตรายทุกคนเราไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะทุกคน มา อันแรกคือหน้าอันนี้นั่นเองอันที่สองก็คือห้องทดลองอันที่สามก็คือ ห้องเมื่อกี้นะคะ ที่สี่อันที่ห้าอันที่หก อันที่เจ็ดเออมันยังอยู่กันอยู่เลยอันที่แปด ก็ คือเราอันที่เก้าอันที่สิบอันที่ มีแค่สิบ เดี๋ยวเราต้องไปห้องครูก่อน บ๊ายบายทุกคนใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะ อืม โรงเรียนมัธยมม.ปลายนั่นเองบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ใครอยากทำก็ทำตามได้นะคะบ๊ายบาย